คุณณวัฒน์นะได้โพสต์ข้อความนะพร้อมกับรูปภาพนะที่ได้ถ่ายร่วมกับคุณพวงเพชรชุนละเอียดนะคะแล้วก็สุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะคะโดยระบุข้อความนะบอกว่าขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลและท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านพวงเพชรชุนละเอียดที่ให้เกียรตินะคะได้ปรึกษาแลกเปลี่ยนความเห็นในเรื่องต่างๆค่ะ ก่อนหน้านี้นะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีไปไปดีลกับพรรคพลังประชารัฐนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณณวัฒน์นะเคยบอกว่ามันเป็นการทำร้ายตัวเองแบบสิ้นคิดนะของพรรคเพื่อไทยถ้ามันเป็นทรงนี้แล้วก็ไม่ขยับไปทางอื่นเนี่ยเดี๋ยวเที่ยวหน้านะทุกคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเพื่อไทยเนี่ยล้างบางนะคะและถ้าคุณยังทำแบบนี้นะคุณก็ไม่ได้เป็นนายกหรอกแล้วก็จะถูกล้างบางด้วยค่ะแฉเบื้องหลังณวัฒน์โผล่รับทักษิณย้อนเคยด่าเพื่อไทยหักหลังแล้วพลาดแถมหยามเลือกตั้งโดนประชาชนล้างบางจากกรณีที่เมื่อวานนี้นะวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยนะสวมเสื้อเชิ้ตนะคะสีฟ้าสวมทับเสื้อสูทสีกรมท่านะแล้วก็สวมกางเกงยีนนะคะจากนั้นเนี่ยทันทีที่ลงจากรถนะนายทักษิณเนี่ยรีบเข้าตรงไปหามวลชนที่มารอต้อนรับอยู่นะตั้งแต่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยท่ามกลางเสียงตะโกนดังสนั่นเลยนะบอกว่าเรารักทักษิณนะขณะที่ใบหน้าของนายทักษิณเนี่ยก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะเอ่อมอบดอกกุหลาบให้กับคุณทักษิณนะดูก็ไม่มีอาการป่วยใดๆนะดูแข็งแรงสดชื่นดีนะคะ แต่ที่เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงแล้วก็ถูกจับตาไม่น้อยนะคือในโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการแชร์ภาพนะที่คุณณวัฒน์อิสระไกรศรีนะคะบอสใหญ่แห่งเวทีการประกวดมิสแกรนด์นะคะได้เดินทางไปที่ทำการพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะโดยแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยรายหนึ่งนะได้โพสต์ภาพลงใน Twitter นะบอกว่าเจอคุณณวัฒน์ด้วยนะคะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็มีชาวเน็ตบางคนนะก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเห็นเพื่อนในเฟซเนี่ยลงรูปนะไปรับโทนี่นะที่พรรคเพื่อไทยมีรูปที่ถ่ายกับติ่งส้มตัวพ่ออย่างณวัฒน์นะเจ้าพ่อมิสแกรนด์นะสอบถามได้ความว่าณวัฒน์เนี่ยดวงตาเห็นธรรมคายส้มแล้วนะวันนี้เลยกล้าเปิดตัวไปรับพี่โทนี่ที่พรรคเพื่อไทยด้วยดีใจกับคุณณวัฒน์ด้วยนะถ้าเป็นเรื่องจริงค่ะซึ่งขณะเดียวกันนะใน Facebook ของคุณณวัฒน์เองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพนะที่ถ่ายร่วมกับคุณพวงเพชรชุนละเอียดแล้วก็คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะโดยระบุข้อความนะบอกว่าขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลและท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านพวงเพชรชุนละเอียดที่ให้เกียรติได้ปรึกษาแลกเปลี่ยนความเห็นในเรื่องต่างๆนะแต่สิ่งที่หลายคนพูดถึงไม่น้อยก็คือนะมีการขุดคลิปนะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณณวัฒน์นะได้พูดถึงพรรคเพื่อไทยอย่างดุเดือดแล้วก็แบบ ร้อนแรงมากนะโดยในตอนนั้นเนี่ยคุณณวัฒน์เนี่ยก็บอกว่าเอาจริงๆถ้าใครดูบน Facebook ของผมเมื่อประมาณสัก สองสาม วีคที่แล้วเนี่ยผมเคยเขียนไว้แล้วว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเลือกไปกับประชาชนหรือจะเลือกไปกับลุงก็เป็นไปตามคาดเพราะว่าผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเพื่อไทยเนี่ยมีพิรุธค่อนข้างเยอะตั้งแต่มาดีเบตมิสแกรนด์นะคะหมอชลน่านเนี่ยผมได้สัมภาษณ์นะให้เวลาหนึ่งชั่วโมงก็รู้ได้เลยว่าเหมือนแบบไม่กล้าที่จะพูดอะไรแบบเต็มร้อยเต็มคำอ้อมไปอ้อมมานะคือเราเนี่ยต้องการให้เขาสัญญาจริงๆแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาก็สัญญาแหละว่าเขาเนี่ยจะเกาะกันไว้นะผมว่ากระแสครั้งนี้เนี่ยเพื่อไทยเนี่ยตัดสินใจแบบนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยลำบากนะแล้วเขาบอกว่าวันที่สี่เนี่ยผมว่าก็มีสิทธิ์ที่จะไปไม่ถึงดวงดาวด้วยนะเรียกว่าตัดทั้งปัจจุบันแล้วก็ตัดทั้งอนาคตได้เลยนะคะหักหลังมากกว่าคำว่าทรยศเนี่ยเขาบอกว่าผมว่ามันอาจจะเป็นคำที่สวยหรูเกินไปสำหรับพวกนักการเมืองนะคะก้าวไกลเนี่ยก็พลาดเรื่องของประธานสภาไปแล้วนะจุดแข็งที่เพื่อไทยกับก้าวไกลประชาธิปไตยกับคนเด็กแบบเด็กรุ่นใหม่นะกับลักษณะการปกครองที่มันจะเดินหน้าเนี่ยมันมีจุดแข็งของมันผมบอกแล้วว่ามันมีจุดแข็งก็คือถ้าคุณไม่ทิ้งกันเนี่ยยังไงก็แล้วแต่คุณไม่มีวันพลาดแต่ครั้งนี้เนี่ยหักหลังแล้วก็ยังพลาดอีกนะผมบอกเลยครั้งนี้เพื่อไทยเนี่ยจะพลาดมากกว่าก้าวไกลอีกนะถ้าคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยสามร้อยสิบเสียงนะกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเสียงเนี่ยคุณว่าใครชนะต่อให้ไม่ได้เป็นนายกยังไงก็ชนะเพราะว่าสวเนี่ยไม่มีสิทธิ์เข้าไปทำงานในรัฐสภานะคะรัฐสภาในส่วนของสสเนี่ยมันมีอาวุธของมันเนี่ยก็คือจำนวนมือนั่นเองนะคะมันไม่จำเป็นต้องเป็นนายกก็ได้ทำไมอยากจนถึงขนาดนั้นอยากเป็นนายกถึงขนาดนั้นนะแล้วทำไมอ่ะเราทิ้งอาวุธไปเนี่ยมอบตัวกันแบบนี้บอกเลยว่าผิดหวังกับเพื่อไทยมากนะคะคุณณวัฒน์บอกว่าบทเรียนครั้งนี้เนี่ยเป็นบทเรียนที่เพื่อไทยเนี่ยแก้ไม่มีวันได้นะจะพูดอะไรเหรอครับพูดว่าให้เราเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วค่อยมาแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็จะยุบสภาใครจะเชื่อคุณไม่มีใครเชื่อหรอกครับเพราะที่คุณพูดตอนหาเสียงเนี่ยคุณยังเปลี่ยนใจเลยคุณให้ เอ็ม โอ ยู ต่อหน้าคนเยอะแยะพูดเปล่าเปล่าเปล่าคุณยังไม่ทำนะคะอันนี้พูดถึงพรรคเพื่อไทยนะคะพูดให้ต้นไม้ก็พอได้เขาบอกงี้นะแซะนิดนึงพูดให้ต้นไม้ฟังเนี่ยพอได้แต่นี่พูดให้คนฟังคนมีความรู้นะครับนี่หลังจากเศรษฐาไปแล้วเนี่ยเหลือใครล่ะครับนะก็ไปเอาตามหัวหน้าพรรคนะไม่เกินสองคนแล้วคุณก็ไม่เอาลุงแล้วคุณเนี่ยจะให้ลุงเนี่ยไปอยู่กับก้าวไกลเพื่อเป็นฝ่ายค้านผมบอกได้เลยว่าถ้าทรงนี้นะแล้วถ้าคุณเศรษฐาเกิดฟุกเนี่ยได้เป็นนะทัวร์ลงแน่นอนนะทั้งภาคปกติภาคพิสดารเลยนะเพราะว่าภาคพิสดารเนี่ยก็คือประชาชนส่วนภาคปกติก็คือมีเอ่อมันจะมีเอกสารนะคะออกมาพรั่งพรูทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมไม่ชอบธรรมแล้วก็ต้องส่งไปที่ปปช.อีกแหละนะแล้วในที่สุดเนี่ยก็ต้องหยุดการทำงานหรืออะไรใดๆแล้วแล้วแต่นะคะแต่คุณณวัฒน์บอกว่ามั่นใจเล็กๆเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าสุดท้ายการโหวตครั้งนี้ยังไม่เจอนายกซึ่งตอนนี้เราก็ได้นายกมาแล้วนะคะเขาบอกว่ายุคโกหกมดเท็จยุคหลอกลวงโดยนโยบายนะยุคปากหวานก้นเปรี้ยวยุคกลับกรอกนะยุคบอกไม่แต่ว่าทำผ่านมาแล้วตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยนี่จนผมว่านะตอนนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นกลางนะแล้วก็คนแบบกลางเก่ากลางใหม่เนี่ยเขารู้ทันกันหมดแล้วว่ามันเป็นการทำร้ายตัวเองแบบสิ้นคิด ถ้าเป็นแบบนี้ทรงนี้แล้วก็ไม่ขยับไปทางอื่นเนี่ยเที่ยวหน้าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเพื่อไทยเนี่ยล้างบางนะคะแล้วถ้าคุณยังทำแบบนี้คุณก็ไม่ได้เป็นนายกหรอกแล้วก็จะถูกล้างบางด้วยผมบอกเลยว่าเทคนิคแบบนี้เป็นเทคนิคชั้นสูงนะยิงปืนนัดเดียวได้นกเป็นกระจาบนะคือจะไม่เกิดครั้งนี้
หน้าทุกคนรู้อยู่แล้วเพื่อไทยล้างบาง
แล้วก็ตายครั้งหน้าหายากนะครับที่อยู่ๆเนี่ยจะโดดไปตายเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณณวัฒน์บอกว่าวอนเพื่อไทยนะผมว่าคงคิดดีแล้วแหละนะแต่อยากให้คิดให้รอบคอบคิดว่าขอภาวนาให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยจงยุติบทบาททางการเมืองในอนาคตไปเลยนะและพวกเราเนี่ยถ้าเป็นทรงนี้ก็วิงวอนเลยนะครับเราจะยุติคนที่พูดอย่างทำอย่างในอดีตเนี่ยเรามีมาเยอะแล้วจำเอาไว้ว่าครั้งนี้ประเทศไทยคนไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยซึ่งก็มั่นใจนะคุณณวัฒน์บอกมั่นใจว่าเยอะกว่าครึ่งจะตอบแทนบทเรียนอันสะสมให้กับพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ
ซึ่งผมมั่นใจว่าเยอะกว่าครึ่งจะตอบแทน บทเรียนอันสะสมให้กับเพื่อไทย
ซึ่งหลายคนนะก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่คุณณวัฒน์เนี่ยไปปรากฏตัวที่พรรคเพื่อไทยในครั้งนี้นะคะหลายคนก็จับตานะคะว่ามีการจะมีการพูดคุยเรื่องของธุรกิจหรือไม่นะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณณวัฒน์เองเนี่ยก็ได้ประกาศความสำเร็จอีกขั้นนะก็คือนำ เอ็ม จี ไอ เนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการนะคะแล้วคุณณวัฒน์เนี่ยก็เล่าด้วยความรู้สึกที่ว่าตื่นเต้นมากนะคะว่าถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งเดียวในชีวิตสำหรับ เอ็ม จี ไอ นะเป็นอะไรที่เราเนี่ยรอคอยมานานกว่าสามปีหลังจากที่เราเนี่ยทำงานอย่างหนักนะถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราได้ปลดปล่อยขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของ เอ็ม จี ไอ อย่างมีความสุขมีผลกำไรที่ดีถ้าถามความคาดหวังก็ต้องบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของไทยทุกคนเนี่ยที่ตามข่าวเนี่ยจะรู้ว่าสถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยดีนะถ้าวันนี้ผ่านไปได้เรามีสถานการณ์ที่ดีเราก็จะกลายเป็นบริษัทแรกที่เราเนี่ยเอาตัวรอดเอาใจช่วยกันนะคะพร้อมกับเผยค่ะว่าปีหน้าก็คือปีนี้นะคะจะมีโปรเจกต์อีกมากมายนะโดยโฟกัสสร้างปรากฏการณ์ T-pop นะคะเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเราจะมีโปรเจกต์อีกเยอะถ้าใครมีไอเดียดีๆเนี่ยที่พร้อมเสนองานทางเราก็จะพร้อมจะลงทุนให้อันนี้ในเรื่องจริงนะเขาบอกตอนนี้เนี่ยมีดีลธุรกิจอยู่หลักๆของเราก็เราเข้าหมวด commerce นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจของเราเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะคุณณวัฒน์เขาย้ำนะแล้วเขาบอกว่าการประกวดนางงามเนี่ยเป็นเรื่องตลาดรองของเรานะอีเวนต์เป็นตลาดหลักค่ะอีเวนต์ในต่างประเทศอีเวนต์ในประเทศไทยนะเราก็จัดอีเวนต์ค่อนข้างจะเยอะนะ T-pop เนี่ยบอกเลยว่าเราเนี่ยไม่ได้คิดกันเล่นๆนะเพราะเรากำลังจะไปไกลมากแล้วนะเราตั้งใจมากกับคำว่า T-pop ในปีนี้ก็รอดูอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะที่เราเนี่ยพยายามที่จะทำให้สูงที่สุดปีหน้าเนี่ยก็จะมีภาพยนตร์นะคะร่วมกับ จี ดี เอช ด้วยค่ะ